พระบรมศาสดา ตรัสอนุ บุพพี กถาแก่นางนี้ เธอบรรลุโสดาบัน พระองค์ เสด็จ พราก จากสถาน บ้านแห่งนั้น มุ่งหน้าสู่วิหาร ทรงได้เสด็จไปทาง พระลานหลวงพระราชาทรงเห็น กฤษดาง และเข้าเฝ้าในทาง ทูลถามว่า ไปไหนมา พระองค์ตรัสว่าไปในบ้านของนางกานา เพราะเหตุอะไรหนา นางกานา ด่าพระเณร ทรงให้ นางกานา นั้นหยุดด่า พระด่าเถร หยุดก่อกรรมทำเวร แล้วหรือยังพระเจ้าข้า หยุดแล้วขอถวายพระพรชัยอาตมา ได้ให้นางกานา สำเร็จเป็นโสดาบัน คือให้เป็นเจ้าของ ทรัพย์เงินทองมหาศาล โลกุตตรทาน อันยอดเยี่ยม และมั่นคง ขอถวายความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น และขอถวาย ความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วโลก มีพระเดชพระคุณ พระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาคเจ็ดวัดพระธาตุดอยสุเทพ และพระเดชพระคุณ หลวงพ่อสุทธิสงึมรำ เป็นต้น และขอถวายพระถวาย ขออำนวยพร ว่าผิดขออภัย ขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย มีคุณโยมเพทายสุวรรณสิงหราช เป็นต้น วันนี้ เออต้องขออภัย อืม ทักทายปราศัย ปะหน้าธรรมาส ยังไม่ทันเสร็จ เออ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ สุทธิสงึมลำนี่จากจังหวัดบุรีรัมย์และคุณโยมเพทายสุวรรณสิงหราช เข้ามา ตั้งแต่หัวรุ่งเลยทีเดียว เออเลยทำให้งงพูดผิดพูดถูก ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง เออ นี่ก็ Happy Birthday มาแล้ว Good Morning เอาสาธุสาธุ Good Morning รายการ ยามเช้าวันนี้ รายการยามเช้าวันนี้รายการ เนี่ยอะไรเนี่ยธรรมทัศน์ ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุวปทสองจังหวัดเชียงใหม่ มีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็นหัวหน้าสถานีและอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย วันนี้ปุ่มปุ้ยหน่อย เออ อากาศเย็นมากตั้งแต่ตอนกลางคืนมาแล้ว สิบสององศา ขณะที่พูดอยู่นี้สิบสี่องศา แล้ววันนี้สูงสุดก็สิบห้าองศาเองนะ แต่ว่า สิบสอง สิบสามองศาของที่นี่นี่มัน เทียบกับบ้านเราแล้วมันเหมือนกับ บ้านเรามันเหมือนกับ สี่ห้าองศาอย่างนั้นนะนะ <laughs> เออ มันเย็นแล้วก็มีฝนตก โปรยปลาย อากาศวันนี้ขมุกขมัว <laughs> ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใส <laughs> เออ มันมันเริ่มเข้า หน้าหนาวแล้วเห็นว่าเห็น ท่านเจ้าอาวาสพูดเมื่อวาน บอกว่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วว่างั้น <laughs> เออ ทีนี้เริ่มไวกว่าบ้านเรานะ โอ้เริ่มไวกว่าบ้านเราโยมเพทาย เออ น้อมกราบโอ้สาธุสาธุอืม <coughs> บ้านเราก็ เห็นว่าฝนตกแล้วก็ มีพายุเข้าด้วยเออนะ โอ้ต้องระมัดระวังกันหน่อย เอาละตอนนี้ก็ เข้ามาสู่เนื้อหาสาระ ของธรรมะ ยัง อยู่ในเรื่องของ นางกานา มารดาของนางกานา กานะ กานะมารดา มารดาของนางกานาที่ ทำเหตุ ทำเหตุให้นางกานา เดือดร้อน เพราะว่า เอา ขนมเอาอาหารที่จะให้ นางกานาไป ตระกูลสามี ใส่บาตร สี่วันติดกันเลย อืม ใส่บาตรติดกัน เนี่ยสี่วัน นางกานาก็ ไม่มีอะไร กลับไป บ้าน สามี บ้านตระกูลสามี แล้วต่อมาก็ได้ทราบว่า สามี เอา เมียน้อย เอาภรรยาใหม่มาบ้านมา นางก็มาคิดได้โอ้ เลยด่าพระด่าเณรด่ากราดเลยทีนี้ ด่ากราดเลย เป็นเหตุให้ เดือดร้อนเหมือนกันนะแล้วก็ การครองเรือนของ การครองเรือนของ ตนเองนี่มีปัญหาแล้วนะ เพราะ พระเณรเหล่านี้แหละว่า ด่าใหญ่เลย <coughs> ด่าใหญ่เลย แบบแบบประเภท เหมาอะเหมารวมอะ เหมารวม พระเณรไม่กล้ามาบิณฑบาตในในถนนสายนั้นเลย อืม คล้ายๆว่า ผิดไป สี่รูป ทำผิดสี่รูปทำผิดเนี่ยหมายถึงว่าผิดในความคิดของตัวเองนะ ทำผิดไปสี่รูปด่าด่ากราดเลยใครมาด่าหมด <laughs> ทั้งพระทั้งเณรทั้งเถรทั้งชีมาด่าหมด จนไม่มีใครกล้ามา ผ่านทาง ถนนสายนี้ในหมู่บ้านนี่ไม่มีใครมาบิณฑบาตพระก็ไม่มาบิณฑบาต <laughs> เดือดร้อนกันใหญ่ <laughs> เออ ร้อนถึง พระบรมศาสดาอย่างนี้ ก็เลยเสด็จมาบิณฑบาต ด้วยพระองค์เอง ไปบ้านของมารดานางกานา เสร็จแล้วก็ถามนางกานาไปไหนนางก็นางร้องไห้อยู่ในบ้านนู่นเหมือนกันนะ แอบร้องไห้อยู่นู่น ที่ผ่านมาเนี่ยด่าพระด่าเณร เสร็จแล้วพระพุทธองค์เสด็จมาก็เลยเป็นผู้เก้อว่างั้นนะ เก้อเขินอาย แล้วกลัวด้วยว่างั้นนะ ตัวสั่นร้องไห้อยู่โน่นว่านะ พระพุทธองค์ก็ ตรัสเรียกมา อืม แสดงธรรมอนุปุพพีกถาให้ฟังอย่างนี้ เออ เมื่อวานนี้มาถึงตอนนี้ ยัง เมื่อวานนี้ยังไม่ทันแสดงธรรมมันหมดเวลาไปซะก่อน หมดเวลาไป อันนี้ เล่าไม่ทัน พระพุทธองค์ก็ แสดงธรรม เรื่องอนุอนุปุพพีกถา ทานกถาศีลกถา สัคคกถา อาทีนวกถา แล้วก็ เนกขมกถา อ๋อถูกอกถูกใจ บรรลุเป็นโสดาบัน บรรลุเป็นโสดาบัน อธิปานาธรรมะไว้ว่า พระบรมศาสดา ตรัสอนุปุพพี กถาแก่นางนี้ เธอบรรลุโสดาบัน พระองค์เสด็จพระราช จากสถานบ้านแห่งนั้น มุ่งหน้าสู่วิหาร ทรงได้เสด็จไปทาง <coughs> พระลาน หลวงพระราชาทรงเห็นปริศดาง ปริศดางนี่คือหลังนะ โอ้เห็น หลังแวบๆเห็นพระพุทธองค์เสด็จไป เสด็จผ่าน พระลานหลวงไป กำลังกำลังเสด็จมา เสด็จผ่านไปก็ให้ ให้ ทหาร ไปรีบไปเหมือนกันนะรีบไปกราบทูลพระองค์ว่า พระราชาจะ เข้าเฝ้าไงนะ พระราชาจะเข้าไปถวายบังคม ทหารก็ไปกราบทูลกราบทูลพระพุทธองค์ หยุดก่อนหยุดก่อนขอหยุดก่อน ทหารนี่นะ ไปเรียกพระองค์หยุดก่อนพระราชาจะถวายบังคมเหมือนกันนะ ราชาก็เสด็จเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ พระลานหลวงพระราชาทรงเห็นปริศดาง และเข้าเฝ้าในทาง ทูลถามว่าไปไหนมานะ ขอไป ขอไป เสลดมากวันนี้เสียงก็ไม่ค่อยดี เพราะว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ฝนตก เป็นหวัดนิดๆหวัดลงคอ ขอไป ถามมันไปไหนมาเงี้ย พระองค์ตรัสว่าไป ในบ้านของนางกานา เพราะเหตุไรหนาเพราะเหตุอะไรหนาพระราชา ทูลถาม พระองค์ตรัสว่า นางกานาด่าพระเณร พระราชาทูลถามเลยว่าทรงให้นางกานานั้นหยุดด่า พระด่าเถร หยุดก่อกรรมทำเวรแล้วหรือยังพระเจ้าข้านะ เออ พระองค์ตรัส ตอบว่า หยุดแล้วขอถวายพระพรชัยอาตมา ได้ให้นางกานาสำเร็จเป็นโสดาบัน คือให้เป็นเจ้าของ ทรัพย์เงินทองมหาศาล โลกุตตรธรรม อันยอดเยี่ยม และมั่นคง มั่นคงนี่หมายถึงมีศรัทธา มั่นคงในพระพุทธศาสนา เนี่ย เหมือนพระองค์นั่นแหละนะทำนองเนี่ยนะ เป็นโสดาบันเหมือนพระองค์นั่นแหละ ทีนี้ นี่ พระศาสดาก็ เสด็จ อำลาไป กลับไปสู่วิหารเชตวัน พระราชากราบทูลว่าพระองค์ทรงทำนางให้เป็นเจ้าของทรัพย์ ที่เป็นโลกุตระแล้วก็ช่างเถิดว่างั้นนะ ช่างเถิดพระเจ้าข้า ส่วนหม่อมฉัน จะให้นางเป็นเจ้าของทรัพย์ที่เป็นโลกิยะ เออ ให้บ้างให้บ้างพระราชา พระราชา พระราชทานอีกแล้ว ถวายบังคมพระศาสดา เสด็จกลับ สู่พระราชวัง ทรงยานใหญ่ ที่ปกปิด นะไปรับสั่งให้เรียกนางกานามาแล้ว ประดับด้วยเครื่องอาภรณ์ทุกอย่าง ตั้งไว้ ทรงตั้งไว้ในตำแหน่งพระธิดาผู้ใหญ่แล้ว ตรัสว่า ผู้ใดสามารถเลี้ยงดูธิดาของเราได้ ผู้นั้นจงรับเอานางไปเหอะนะ โอ้ ไม่เลี้ยงเองซะอีก พระเจ้าแผ่นดินนี้ก็ดี ครั้งนั้น มหาอมาตย์ผู้สำเร็จราชกิจ ทุกอย่างคนหนึ่ง กราบทูลพระองค์ว่าโอ้ ข้าพระองค์ขอรับนาง กานาเนี่ยไปเลี้ยงดูเองเหมือนกันนะ ไปตั้งไว้คนรับนางกานาไปก็ไปตั้งไว้เป็นบุตร ตั้งไว้เป็น ลูกบุญธรรม เป็นบุตรบุญธรรม นางกานาเป็นธิดาบุญธรรม ธิดาอุปถัมภ์ ตั้งบุรุษไว้ที่ประตู ทั้งสี่ ตั้งบุรุษไว้ผู้ที่คอยดูคอยถาม ก็ไม่มี ภิกษุสามเณร มาบิณฑบาต โอ้คราวนี้ เงียบเลยทีนี้ แถวหน้า พระลานหลวงหน้าพระราชวัง แถวถนนหน้าบ้าน มารดาของนางกานาไม่มีพระเณรมาบิณฑบาต พระราชา ก็ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พระราชา รวมทั้ง รวมทั้งประตูเรือน ของนางกานา เออ นางกานานี่ก็เตรียมอาหาร ใส่บาตร เพราะว่าอำมาตย์นี่บอกว่า ให้นางทำบุญได้ตามความปรารถนานะ ให้นางทำบุญได้ตามความปรารถนา นางกานานี่ก็เตรียมอาหารบิณฑบาตใส่บาตรไม่มีคนมา ไม่มีไม่มีไม่ใช่ไม่มีพระเณร มาบิณฑบาต ไม่มีพระเณรมาบิณฑบาต บ้านของนางกานานี่นะ ถนนสายนั้นไม่มีใครมา แม้ว่าจะแสวงหาภิกษุหรือสามเณรทั้งหลายจะมา ทำบุญใส่บาตรนี่ก็ไม่มี เออไม่มีไม่มีใครมาก็ เข็ดขยาดกลัวกันหมด กลัวนะ กลัวนางกานา ด่า นางกานาด่า แล้วพระเณรทั้งหลายก็คงยังไม่รู้ว่านางกานาบรรลุเป็นโสดาบันแล้ว คงยังไม่รู้ว่า พุทธองค์เสด็จไป โปรดนางกานาแล้ว จนนางกานาเนี่ย เป็นโสดาบันแล้วก็มาเป็นธิดา พระราชธิดาของ พระเจ้าแผ่นดิน ของพระเจ้าแผ่นดินแล้ว แล้วแล้วก็ เออ อำมาตย์รับนางกานาไปเลี้ยงดูแล้ว ให้ทำบุญตักบาตรให้ทำบุญสุนทานได้ตามสบาย แต่ก็ไม่มีไม่มีใคร ไปบิณฑบาตบ้านนางกานา ถนนสายนั้นทั้งหมดไม่มีใครไป ตั้งบุรุษ ดูแล้วสี่มุมเมืองว่างั้นนะ ไม่มีพระเณรมาบิณฑบาตคนอื่นๆก็เดือดร้อนด้วย ไม่ได้ใส่บาตรเลย ไม่ไม่ใช่นางกานา คนเดียว นี่นะ ภิกษุทั้งหลายก็ สนทนาธรรมกัน ในโรงธรรมวันหนึ่ง ว่าโอ้พระพุทธองค์นี่ ยอดเยี่ยมจริงๆว่างั้นนะ ไปโปรดคนด่า คนด่าพระด่าเณรก็ไปโปรดเป็นไปโปรดให้เป็น อะไร เป็น ได้ถึง อริยบุคคลได้เป็นถึงโสดาบันเหมือนกัน แล้วก็ได้รับการอุปถัมภ์บำรุงจากพระราชาได้รับการ เลี้ยงดูจากอำมาตย์เป็นอย่างดีอยู่นะสนทนากัน ในโรงธรรม พระองค์เสด็จมา ตรัสถามว่าเธอคุยอะไรกันเนี่ยภิกษุทั้งหลายอยู่นะ อืม ไอ้ ก็กราบทูลพระศาสดาว่าคุยเรื่องนี้แหละเรื่องนางกานายนะเดี๋ยวนี้ยังไม่มีใครไปบิณฑบาต พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าโอ้ นางกานาเนี่ย อืมนะ ทำให้ ภิกษุ ทั้งหลายเดือดร้อน โดยเฉพาะภิกษุสี่รูปเนี่ย เดือดร้อนมาไม่ใช่ในบัดนี้เท่านั้นเหมือนกันนะ โอ้ในอดีตกาลก็เหมือนกัน นางกานานี่ทำให้ ภิกษุสี่รูปนี้เดือดร้อนมาแล้วนะ เออ ว่าเลย ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลถาม พระพุทธองค์ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงในอดีตกาลนี้มันมีเรื่องยังไง เออจนมาถึงปัจจุบันนี้เหรอเออเนี่ย ทำไมมันเป็น อืม เป็น เรื่องเป็นราวมาอย่างนี้เออนะ อืมพระพุทธองค์ก็อยากฟังเหรอเหมือนกันนะอยากจะฟังโอ้อยากฟังอยากฟังภิกษุทั้งหลาย อยากฟัง อืม พระพุทธองค์ก็นำอดีตนิทานมาได้ที่เนี่ย เออนำเอาพับพุ เขาเรียกว่าพับพุชาดก พับพุนี่แปลว่าแมวนะ อืม นำเอาพับพุชาดกนี่มา โอ้ตอนนี้ขอต้อนรับ คุณโยม งานแสนคำ เออ โมทนาสาธุเออนะ เอ้วันก่อน นี่ไปดูโปรไฟล์นี่วันก่อนไม่ได้ไปดูทีหนึ่งแล้วนี่ โอ้โมทนาโมทนาโมทนาสาธุ สาธุสาธุครับผมนะ เออ มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโมทนามาก เอาหมดเวลาโอ้ใกล้จะหมดเวลาพอดีเป็นท่านสุดท้ายทั้งนี้ พระพุทธองค์ก็ นำอดีตนิทาน ไอ้ที่นางกานาเนี่ย นางกานากับ ภิกษุที่ทำให้นางกานาเดือดร้อนเนี่ยนะ ไม่ใช่ใน ในบัดนี้เท่านั้นเหมือนกันนะ เนี่ยสี่รูปเนี่ยพระพระสี่รูปเนี่ยที่ไปบิณฑบาตเนี่ยนะ ทำให้นางกานาเดือดร้อนเนี่ยนะ ในอดีตการก็มีมาแล้วเราเอานิทานเรื่องแมวมาเล่าให้ฟังเลยเนี่ยพระผู้เนี่ย พระผู้ชาดก และสรุปว่า อืม เนี่ย แมวตัวหนึ่งแมวตัวที่หนึ่งโอ้นี่วันก่อนก็ วันก่อนก็นำวันก่อนก็มาเขียน ปาหน้าธรรมาสไว้เหมือนกัน แมวตัวที่หนึ่งได้หนูเนื้อ ใน ที่ใดๆตัวที่สองเกิดในที่นั้นๆตัวที่สาม และที่ สี่ ก็ได้เกิดในที่นั้นๆตาม แมวทั้งหมดนั้นทำลายปล่องนี้ ถึงความตายเออ มันเป็นยังไง แมวตัวหนึ่งได้หนูและเนื้อในที่ใดๆพระองค์ตรัสสรุปว่าแมวตัวที่สองก็ย่อมได้ก็ย่อมเกิดในที่นั้นๆ ก็ย่อมเกิดในที่แมวเหล่านั้น เอาเอาแมวตัวที่สองตัวที่ตัวที่สามตัวที่สี่ก็เกิดในที่นั้นเหมือนกัน แมวเหล่านั้นทำลายปล่องนี้แล้ว ถึงแก่ความตาย โอ้ถึงแก่ความตาย ปรากฏว่ามันหมดเวลาวันนี้ เออมันหมดเวลา อืมอันนี้ก็ คุณโยมงานแสนคำ มาเป็นท่านสุดท้ายเข้าสู่ รายการเข้าสู่เส้นชัยของรายการในวันนี้เอาโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าจะให้จบวันนี้เนี่ยยังไม่จบ อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มาเล่าต่อ นิทานเรื่องแมวนี่นะแมวสี่ตัวนี่นะ เดี๋ยวแมวสี่ตัวนี่แหละจะมาเป็น จะมาเป็น ภิกษุสี่รูปที่ไปบิณฑบาตที่ไปทำให้ นางกานาเดือดร้อนนี่นะเอาไว้วันต่อไปวันต่อไปเอาโมทนากับทุกท่าน ที่เข้ามาแล้วในรายการวันนี้ <coughs> ขอนำรายการธรรมทัศน์ไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ ในวันหลัง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมเทศนังเหมือนดังเดิม เป็นธรรมะในพระไตรปิฎกสาม ธรรมบทอันงดงามบรรยายเสริม อธิบายใจความเหมาะมาต่อเติม ยกนิทานดั้งเดิมเสริมบทธรรม ขอทุกท่านสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดอันเลิศล้ำ จงเพิ่มพูนตามบุญงามและตามกรรม ที่ได้บำเพ็ญไว้ทุกประการ ขอเจริญพร